กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณจิ๋วกันต่อนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะบำรุงผิวหน้าค่ะเมื่อสักครู่เราพูดกันถึงในตัวของ Miracle Serum ไปแล้วนะคะคุณจิ๋วคะว่ามีสารสกัดจากแอปเปิลสารสกัดจากมะเขือเทศรวมถึงโบท็อกซ์วิตามิน อี แล้วก็ คิว เท็น นะคะเรียกว่ามีประโยชน์กับผิวหน้ามากๆแล้วถัดจากเซรั่มไปเนี่ยเห็นว่าเรายังมีครีมนะคะเป็นมีชื่อว่า
ค่ะ
Snow White Cream อยากให้เล่าที่มาที่ไปนิดนึงทำไมถึงตั้งชื่อว่า
ใช่
Snow White Cream คะ
ใช้แล้วขาวไงคะอ่า
ขาวเหมือน Snow White ใช่ไหมคะอืมเป็นยังไงคะตัว
ใช่ค่ะอืม
Snow White Cream ตัว
ตัวนี้นี่สกัดมาจากไข่ปลาคาเวียร์
ค่ะ
ค่ะไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็แอปเปิลมีส่วนผสมของแอปเปิลด้วยค่ะแล้วก็มีส่วนผสมมะเขือเทศด้วย
อืม
แล้วก็มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคน
อืม
ค่ะตัวนี้ตัวนี้นี่คือหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
คือไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยช่วยในเรื่องของสร้างเซลล์ใหม่ให้เกิดขึ้นมาทำให้หน้าเราเด็กและอ่อนวัยอ่า
อ๋อค่ะ
แล้วก็ มะเขือเทศก็อย่างที่บอกก็ขาวอมชมพูอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำผึ้งด้วยอ่ะพี่ลืมไปน้ำผึ้งอีกตัวหนึ่ง
อือฮึ อ๋อมีน้ำผึ้งเพิ่มเข้ามาด้วย
ใช่ น้ำผึ้งนี่มันช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้น
เขาบอกเป็นยาอายุวัฒนะเลยนะน้ำผึ้งเนี่ยอืม
ใช่ค่ะ ใช้แล้วไม่แก่ด้วย ทานเข้าไปก็ไม่แก่ด้วยค่ะ
อืม อืมบำรุงร่างกายแต่ว่าน้ำผึ้งแท้เดี๋ยวนี้ก็หายากนะคะของพี่จิ๋วไม่ทราบว่านี่เป็นแท้ใช่ไหมน้ำผึ้ง
อ่า แท้ค่ะ เป็นน้ำผึ้งแท้เดือนห้าเลยค่ะอืม
อืมค่ะแล้วพอเรามาอยู่ในรูปแบบของครีม Snow White Cream แล้วเนี่ยในส่วนผสมทั้งหมดที่เรามารวมกันเนี่ยผู้ใช้เวลาใช้ไปแล้วเอ่อจะเห็นผลยังไงบ้างคะ
เห็นผลเลยผิวหน้าจะเนียนเรียบเสมอกัน และทำให้ผิวที่แห้งเนี่ยจะไม่แห้งจะชุ่มชื้น และก็ขาวใสด้วยค่ะตัวนี้ค่ะ
อืมค่ะอย่างตัวไอตัวครีม Snow White ตัวนี้ค่ะบางท่านบอกว่าเคยเป็นสิวมาก่อนมีรอยหลุมสิวรอยแคะแกะเกาตรงนี้เนี่ยตัวนี้ไปช่วยในเรื่องนั้นด้วยไหมคะ
ช่วยเรื่องค่ะเพราะมันมันมีตัวที่ลบรอยแผลเป็นด้วยตรงนี้
พวกริ้วรอย
ลบรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิว
อืม
และมีช่วยในเรื่องของสิวด้วย
ค่ะ
เพราะมีอันนี้อันนี้มันจะมีส่วนผสมของอีกตัวหนึ่งเป็นว่านหางจระเข้ด้วยอ่าว่านหางจระเข้ด้วย
อืม
ว่านหางจระเข้นี้ก็ช่วยในเรื่องของสิวอยู่แล้วอ่า
อือฮึ
มีมีหลายตัวเลยเป็นในรูปของสารสกัดธรรมชาติล้วนๆนะคะ
อืม
แล้วก็เน้นในเรื่องของความขาวใสด้วย
อืม
อันดับแรกเลยคือขาวใสเนี่ยต้องมาก่อนเลยค่ะ
อืม
แล้วมันทำให้หน้าขาวใสแล้วเวลาตัวนี้ที่ใช้ก่อนนอนนะคะ
ค่ะ
ถ้าคนนอนห้องแอร์หน้าขาดน้ำเนี่ยจะดีมากเลยเพราะจะทำให้ผิวชุ่มชื้น
อืม
ผิวจะไม่แห้งกร้านค่ะ
อ๋อเพราะเวลาอยู่ในห้องแอร์ผิวหน้าจะเสียความชุ่มชื้นไปเนาะอืม
ใช่ ตัวนี้ใช้แล้วจะเป็นเหมาะสำหรับครีมบำรุงก่อนนอนค่ะตัวนี้ค่ะ
อืมตัว Snow White Cream
จ้ะ
อันนี้ใช้ได้กับทุกสภาพผิวไหมคะผิวมันผิวแห้ง มันบริเวณ T-zone ผิวแพ้ง่ายตัวนี้ใช้ได้หมดไหมหรือว่าเรายังมีแยกสูตรไปอีก
ใช้ได้หมดค่ะ ใช้ได้หมดตัวนี้นี่คือถึงครีมนี้จะจะเป็นในเรื่องของเอ่อให้ความชุ่มชื้นก็จริง แต่ว่าคนที่หน้ามันก็ใช้ได้ เพราะเราใช้ก่อนนอน พอเราทาเนาะพอทาเสร็จแล้วเรานอนเลยเนี่ยเอ่อมันจะไม่ไม่ไม่เกิดเอฟเฟกต์อะไรละเออเพราะหลับตื่นเช้าขึ้นมาก็โอเค
อืม
เพราะว่าครีมที่มันๆนิดนึงก็เหมาะในในสำหรับการใช้ก่อนนอนอยู่แล้วอะค่ะอืม
อืมคือไม่มีผล
ค่ะ ไม่มีผลค่ะอืม
ค่ะเพราะว่าในช่วงการนอนของเราเนี่ยมันจะต้องมีการฟื้นฟูในเรื่องของผิวหน้าอาจผิวหน้าอาจจะเผชิญมลภาวะต่างๆมาตลอดทั้งวันนะคะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองก็ดีรวมถึงแสงอย่างเรานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยแสงไฟก็มีผลต่อผิวหน้าของเราเหมือนกันนะเวลากลับบ้านไปอาบน้ำนอนแล้วคงจะใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะในการบำรุงผิวหน้าค่ะและผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวค่ะเห็นมีชื่อว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
Aura Day White Cream ตัวนี้เนี่ยแตกต่างจาก
ค่ะ
Snow White Cream ยังไงคะ
ตัวนี้ของเรานี่เป็นตัวเด็ดเลยนะคะ ตัวเนี้ยของเราเนี่ย Aura White Day Cream เนี่ยตัวเนี้ยเป็นเอาพี่จะบอกว่าสกัดมาจากอะไรก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้มันสกัดมาจากเกสรบัวหลวง แล้วก็สาหร่ายหลัก
เกสรบัวหลวงและสาหร่ายมีประโยชน์ยังไงกับผิวหน้ามั้งคะ
ๆค่ะ เกสรบัวหลวงเนี่ยมันช่วยในเรื่องของความขาวใสเน้นในเรื่องของความขาวใสแล้วก็ผลัดเซลล์ผิว โดยที่หน้าเราอ่ะไม่บวมไม่แดงไม่ช้ำจะไปกับน้ำอืมตามปกติแล้วเนี่ยครีมทั่วๆไปตามท้องตลาดเอางี้ดีกว่า เวลาผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราอ่ะบวมแดงช้ำ
อืม
ลอกแล้วดำก่อนที่จะสวย หน้าเอาชนิดที่ว่าหน้าเละก่อนแล้วค่อยสวยอ่าแต่ของเรานี่ไม่ใช่
อืม ค่ะ
สวยเลยสวยไหมสวยภายในข้ามคืน
ยังไงอะคะ
คือถ้าหากว่าคนที่ไม่มีฝ้าไม่มีกระเนี่ย ตัวนี้คือมันเป็นทั้งตัวมาร์กหน้าได้ด้วย
อื
แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวหน้าได้ด้วย
ม ค่ะ
ถ้ามาร์กหน้าก็คือมาร์กก่อนนอน ตื่นเช้าขึ้นมาหน้าใสเลย
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราใช้ในรูปของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเราทาบางๆเนี่ย มันจะกลายเป็นคอลลาเจนบำรุงหน้าทันทีตัวนี้ค่ะ
อื มค่ะตัวนี้ก็คือแล้วไอตัวอะไรนะคะเกสรอะไรนะคะ
เกสรบัวหลวงนี่แหละค่ะที่ที่พี่บอกว่าช่วยในเรื่องของเอ่อผลัดเซลล์ผิว
แล้วสาหร่ายอะคะ
สาหร่ายนี่จะปรับสีผิวให้เนียนเรียบเสมอกัน ใช้แล้วหน้าจะเนียนมากตัวนี้พี่บอกได้เลย
อืม ต้องเป็นสายพันธุ์อะไรอะไรอย่างงี้มีไหมเพราะว่าสาหร่ายมันก็มีหลายสายพันธุ์นะ
ของพี่นี่มันคือทั่วๆไปเลย ไม่มีไม่ไม่ไม่มีเจาะจงสาหร่ายตัวนี้เออ
อืม อืม ค่ะเป็นวิธีการสกัดเหมือนกัน
คือใช้แล้ว ใช่สกัดจากธรรมชาติเลยค่ะตัวนี้
อือฮึ แล้วถ้าอย่างนี้เรารู้กันถึงในครีมแต่ละตัวไปแล้ววิธีการใช้ในแต่ละตัวมียังไงบ้างคะเริ่มจากเซรั่มก่อนเลย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพูดถึงไอ้ตัวนิดนิดนึงก่อนไอ้ตัว
อา
Aura White Day Cream คือตัวผลัดเซลล์ผิวจะผลัดเอาพวกฝ้าพวกกระจุดด่างดำออก
ค่ะ
แล้วเอาเซลล์ที่ตายแล้วออกคือความแก่ชรา
อืม
ออกคือเน้นเลยของเรานี่เน้นเลยเอาความแก่ชราออก แล้วเผยผิวใหม่ทำให้หน้า เด็กและอ่อนวัยนี่อันนี้คือข้อสำคัญของเราเลยตัวนี้นี่คือสำคัญเด่นๆจุดเด่นของเราเลยเพราะตามปกติแล้วครีมทั่วไปตามท้องตลาดที่ว่าใช้แล้วหน้าขาวๆมันก็มีทั่วๆไปว่าคือใช้แล้วหน้าขาวแต่ว่าใช้แล้วทำให้หน้าอ่อนวัยนี่หายากนะคะแต่ตัวนี้ของเรานี่สุดยอดอ่าคือใช้ใช้แล้วทำให้อ่อนวัยอืม
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ คือช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้เนี่ยช่วยได้เลย
อืม
อยู่ในอันเดียวเลยก็คือ
อืม
Aura White Day Cream นะคะ
ใช่ค่ะ
Aura Day White Cream หรือว่าอืม
ค่ะค่ะ แล้ววิธีการใช้นะพี่จะบอกอ่ะอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณสนใจจะซื้อไปเนี่ยอันดับแรกก่อนนอนเนี่ยพี่จะให้ใช้ตัว Aura White Day Cream ก่อนตัวนี้คือมาร์กหน้าก่อนนอนวิธีการใช้คือมาร์กก่อนนอนและตื่นเช้าขึ้นมาคำว่ามาร์กคือทาทาเยอะหน่อยทาหนาๆหน่อยนะคะและตื่นเช้าขึ้นมาก็ล้างออกพอเสร็จแล้วพอเช้าเราล้างหน้าล้างตาเสร็จเราลง
อือฮึ
Miracle Serum
อืม
แล้วก็ทากันแดดทาแป้งแต่งหน้าปกติไอตัว Aura White Day Cream เนี่ยเราไม่ต้องใช้ทุกวันคือใช้วันหนึ่งแล้วก็เว้นไปสองวันอีช่วงที่เว้นเนี่ยเราก็ใช้เป็น
อืม
Snow White แทนอ่าค่ะ
อ๋ออันนี้เพื่อจะเป็นแบบเข้มข้น
ใช่ใช้ใช้สลับกันนะคะ
อ่า สลับกัน
พอสองวันนี้เราเราใช้ Snow White พอวันที่สามเราก็มามาร์ก Aura White Day Cream แล้วก็เว้นไปสองวันก็ใช้ Snow White ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งหน้าเราดีเมื่อไหร่แล้วน้อง Aura White เนี่ยเราจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ได้
อืม
อาทิตย์หนึ่งอาจจะมาร์กสักครั้งหนึ่งหรือว่าสองสามอาทิตย์มาร์คครั้งหนึ่งก็ได้แล้วแต่เรา
ค่ะ ก็ดูจากสภาพผิวหน้าของแต่ละคนเนาะ ดูตามความเหมาะสมแต่วิธีการใช้ก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่
แล้วเวลากลางคืนไม่ต้องใช้เซรั่มเหรอคะ
ลงด้วยก็ได้ค่ะแล้วแต่เราถ้าลงวิธีการใช้ถ้าจะลงก็คือลงเซรั่มก่อนแล้วตามด้วย
อืม
Snow White
อืม
แต่บางทีพี่ก็จะไม่ไม่บอกลูกค้าเพราะบางคนแบบสับสนไงว่าจะใช้อะไรก่อนยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่
อ่างงอะไรอย่างงี้อืม
ก็คือจะเน้นเลยว่า Miracle Serum นี่ใช้ตอนเช้า
ค่ะ
แล้วก่อนนอนก็ใช้เป็นเอ่อ Snow White ค่ะอย่างนี้ลูกค้าจะจำง่ายกว่ากันค่ะ
อือฮึอืม มันใช้ง่ายกว่า มันจะได้ไม่งงซับซ้อนเนาะ
ใช่ ใช่อืม
ค่ะวันนี้ก่อนจากกันค่ะ อยากให้พี่จิ๋วนะคะ ได้ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดทุกตัวที่วันนี้เราได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเสริมนิดนึงคือตอนนี้มีขนาดชุดเล็กขนาดทดลองใช้ด้วย
อ่า เนี่ยค่ะเดี๋ยวฝาก
รวม
ฝากเลยค่ะ
ค่ะรวมไว้สามตัวเลยนะคะเป็นชื่อว่าชุด Triple White Serum ค่ะชุด Triple ชุด
ค่ะ
Triple White นะคะ คือจะเห็นผลไวภายในสิบห้าวันชุดหนึ่งใช้ได้ประมาณเกือบเดือนนะคะตัวนี้มันจะรวมเซตไว้เลยทั้งสามตัวนะคะเพราะว่าถ้าหากบางคนยังไม่อยากจะซื้อ ชุดใหญ่เพราะชุดใหญ่นี่แต่ละตัวราคานี่ก็เจ็ดร้อยหกสิบบาทได้ห้าสิบ พี วี นะคะแต่ชุดเล็กเนี่ยราคาหกร้อยบาทได้สี่สิบ พี วี ค่ะ
ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อยากให้คุณจิ๋วค่ะ ได้ฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ ที่นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ของพันฤดีนะคะจะเน้นในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำความขาวกระจ่างใสนะคะใช้แล้วจะเห็นผลภายใน ชุดแรกที่ใช้เลยค่ะ แล้วตอนนี้ของเรามีขนาดทดลองใช้ ชุดเล็กชื่อว่าชุด Triple White ราคา หกร้อย บาท สี่สิบ พี วี ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองซื้อชุดเล็กไปใช้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า บางทีชุดใหญ่ก็บางคนไม่เคยใช้เลยก็ยัง คิดว่าเอ๊ะราคามันแพงไปหน่อยอะไรเงี้ยลองชุดเล็กได้เลยค่ะ
อืม
เพราะชุดเล็กแค่ชุดเดียวก็เห็นผลแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ซื้อใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
สวยด้วยรวยด้วย เพราะว่าสามารถแปลงรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับกับ Joy and Coin ได้ด้วยนะคะ มีชุดเล็กไปให้ทดลองกันด้วยสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณอารีรักษ์จิ๋วแย้มเป็นอย่างมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยและก็แชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ค่ะ world ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะ อีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ไอ เอ็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะ ทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้ กับเรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ